เช็คเลย สิทธิประโยชน์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในเดือนสิงหาคม 2563 มีทั้งหมด 7 สิทธิพิเศษ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะก็จะเข้าสู่เดือนใหม่ก็คือเดือนสิงหาคม 2563 สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งหมด 7 รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์เหล่านี้ก็จะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้ที่มีรายได้น้อย โดยเฉพาะปัจจุบันที่สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดได้ส่งผลกระทบต่อสังคมและก็เศรษฐกิจเป็นวงกว้างนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์ทั้ง 7 รายการดังกล่าวนั้นนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะคะ สิทธิที่ 1 นะคะก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็จะมีค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ขสมก และรถไฟฟ้าจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและก็ 6 จังหวัดปริมณฑลนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และก็นครปฐมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นค่ารถโดยสารบขสนะคะ ก็คือรถทัวร์บขสนะคะจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารของบขสนะคะ ต่อไปนะคะเป็นค่ารถไฟจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟนะคะ ต่อไปนะคะสิทธิที่ 2 นะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่น ๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสิทธิที่ 3 นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มนะคะจำนวน 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ที่ถือบัตรจะได้รับทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสิทธิพิเศษที่ 4 นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มของปตท.นะคะจำนวน 100 บาทต่อคนต่อเดือน เพื่อใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะคะ โดยได้รับสิทธิเฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอย ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นะคะ สิทธิที่ 5 นะคะ นั่นก็คือคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เติมเงินเข้าบัตรแล้วก็ใช้จ่ายเงินจากบัตรรูดซื้อสินค้า และบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง EDC ในเดือนกรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษที่ 6 นะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะเมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ที่ได้สิทธิ์ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 แล้วก็สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสิทธิที่ 7 นะคะ นั่นก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็คือเดือนละ 230 บาท และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล แล้วก็ทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือ 7 สิทธิพิเศษนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ